สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ในเรื่องน้ำหนักนะคะ อ่ะเรามาดูกันเลยเรื่องแรกที่เราจะได้เรียนนะคะ เรื่องแรกก็คือเครื่องมือที่ใช้ในการวัดน้ำหนักนะคะ เครื่องมือแรกก็คือเครื่องชั่งสปริง เครื่องชั่งนี้คุณครูเชื่อได้ว่านักเรียนหลายๆคน เคย เห็น และเคยเจอเกือบทุกคนในห้องเราเลย เครื่องชั่งสปริงนะคะ จะใช้สำหรับชั่งสิ่งของต่างๆ เช่นผักผลไม้ เนื้อสัตว์นะคะ และก่อนที่เราจะนำสิ่งของไปชั่งนะคะ ต้องตรวจสอบดูทุกครั้งว่า เข็มชี้ไปที่เลขศูนย์ไหม เมื่อเข็มชี้ไปที่เลขศูนย์แล้วเราจึงนำสิ่งของต่างๆไปวางไว้บนจาน หรือบนถาดของตาชั่งนะคะ แล้วก็อ่านค่าน้ำหนักตามเข็มที่ชี้บนหน้าปัด นั้นๆนะคะ สิ่งของที่เขานิยมเอามาชั่งในเครื่องชั่งสปริงจะมีผักผลไม้เนื้อสัตว์ข้าวสารที่มีน้ำหนักไม่เยอะที่แบ่งเป็นกิโลหรือหนังสือพิมพ์นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เครื่องชั่งน้ำหนักตัว เครื่องชั่งน้ำหนักตัวก็บอกอยู่แล้วว่าเอาไว้ใช้ชั่งอะไรคะ เอาไว้ใช้ชั่งน้ำหนักตัวเรานั่นเองนะคะ ก็คือ จะมีหน้าปัดที่บอกน้ำหนักโดยผู้ชั่งจะต้องไปยืนบนเครื่องชั่งแล้วอ่านค่าน้ำหนักตามเข็มที่ชี้บอกนะคะ อ่า เครื่องชั่งต่อไปก็คือเครื่องชั่งสองแขน เครื่องชั่งสองแขนนะคะ จะเป็นเครื่องชั่งที่ใช้ชั่งสิ่งของที่มีน้ำหนักน้อยๆ เช่นยาสมุนไพร สารเคมี ทองคำนะคะ จะใช้ตุ้มแทนหน้าปัดบอกน้ำหนักนะคะ ก็คือเขาจะมีถาดทั้งสองแขน จะวางสิ่งของที่เราต้องการชั่งไว้จานหนึ่ง และจะนำตุ้มน้ำหนักนะคะ ไปวางอีกจานหนึ่งนะคะ เมื่อ จานหรือแกนมันเท่ากัน แสดงว่าน้ำหนักของสิ่งของนั้นเท่ากันแล้ว เราก็จะไปอ่านค่าตุ้มน้ำหนักที่อยู่ในจานอีกจานหนึ่งนะคะ ต่อมาเป็นเครื่องชั่งแบบตุ้มถ่วง เครื่องชั่งแบบตุ้มถ่วงนะคะ จะใช้ชั่งสิ่งของที่มีน้ำหนักมากๆ เช่นสิ่งของที่บรรจุในกระสอบ หีบหรือลังใหญ่ๆ เช่นข้าวสารที่เป็นกระสอบ มันฝรั่งที่เป็นกระสอบ ข้าวโพดที่เป็นกระสอบ หรือบ้านใครที่ผู้ปกครองเลี้ยงหมู เวลาที่เราจะนำหมูไปจำหน่าย เราก็จะเอาหมูเนี่ยไปขึ้นเครื่องชั่งแบบตุ้มถ่วงนั่นเองนะลูก ต่อมานะคะเป็นเครื่องชั่งไฟฟ้า เครื่องชั่งไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นเครื่องชั่งที่ใช้ชั่งสิ่งของทั่วไปที่มีน้ำหนักไม่มากนักนะคะ เครื่องชั่งจะแสดงน้ำหนักเป็นตัวเลข มีระบบการทำงานด้วยไฟฟ้าสะดวกต่อการอ่านค่าน้ำหนัก ก็คือเขาจะนิยมเอาไปชั่งผักผลไม้เนื้อสัตว์เครื่องเทศหรือเครื่องปรุงต่างๆ ทองคำแป้งสาลี ก็คือเราจะเห็นตามร้านค้าที่เป็นร้านใหญ่ๆ หรือร้านเนื้อ เนื้อย่างที่เป็นชั่งกิโลนะลูก เมื่อเราตักไปแล้วชั่งเขาก็จะบอกน้ำหนักแล้วก็จะคำนวณราคาของสินค้ามาด้วย อันนี้เป็นเครื่องชั่งไฟฟ้านะคะ อ่ะเมื่อเรารู้จักเครื่องชั่งชนิดต่างๆกันแล้วนะคะ เรามาทำใบงานที่หนึ่งกันเลยนะคะ ใบงานที่หนึ่ง เขาบอกว่าให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่เครื่องมือที่ใช้วัดน้ำหนักกับสิ่งของที่เหมาะสมกับการชั่งน้ำหนักนั้นๆนะคะ อ่า คุณครูยกตัวอย่างข้อที่สอง เครื่องชั่งน้ำหนักตัวนะคะ เครื่องชั่งน้ำหนักตัว จะใช้ชั่งอะไร ก็ใช้ชั่งน้ำหนักของตัวเรานั่นเอง แล้วก็โยงจากจุดสีแดงไปยังจุดสีแดงเลย นักเรียนใช้ไม้บรรทัดทาบและโยงเส้นนะคะ อย่าใช้มือโยงเส้นเหมือนคุณครู เพราะคุณครูไม่สามารถใช้ไม้บรรทัดมาทาบบนหน้าจอได้นะคะ อ่า เรามาดูเรื่องต่อไปกันเลยนะคะ อ่า เรื่องต่อไปก็คือการเลือกเครื่องชั่งและหน่วยการชั่งนะคะ เครื่องชั่งชนิดสปริง จะมีหน่วยเป็น กิโลกรัม กรัม และขีดจะมีสามหน่วยนะคะ ส่วนเครื่องชั่งน้ำหนักตัวจะมีสองหน่วยคือกิโลกรัมและกรัมนะคะ เครื่องชั่งไฟฟ้าจะมีหนึ่งหน่วยคือกรัมนะคะ เครื่องชั่งสองแขนก็จะมีหนึ่งหน่วยคือกรัมนะคะ เครื่องชั่งแบบตุ้มทวงก็จะมีหนึ่งหน่วยเหมือนกันก็คือกิโลกรัมนั่นเองนะคะ อ่ะ หน่วยการชั่งที่เหมาะสมนะคะ ปลาหนักเก้าขีด ดนัยหนักสี่สิบห้ากิโลกรัม ส้มหนักสองกิโลกรัม ยาจีนหนักสามสิบกรัม ข้าวสารหนักหกสิบกิโลกรัม เครื่องเทศหนักหกสิบกรัม หน่วยการชั่งต่างๆ เราจะต้องดูจากเครื่องชั่งด้วย และจะต้องดูว่าสิ่งของนั้นๆมีน้ำหนักมากหรือน้อยนะคะ อ่าเรามาดูแบบฝึกหัดกันเลย แบบฝึกหัดแผ่นที่สองนะคะ ให้นักเรียนเติมหน่วยการชั่งที่เหมาะสม กิโลกรัม หรือขีดหรือกรัมนั่นเองนะคะ องุ่นใช้เครื่องชั่งสปริง เครื่องชั่งสปริงจะมีสามหน่วยนะคะ เครื่องชั่งสปริงจะมีสามหน่วยก็คือกิโลกรัม กรัม และขีด องุ่นหน้าปัดของ องุ่นนะคะ จะชี้ไปที่เลขหนึ่ง แสดงว่าองุ่นหนักหนึ่งอะไรคะ หนึ่ง กิโลกรัมนะคะ อ่าเมื่อนักเรียนทำข้อที่หนึ่งได้ ข้อต่อไปนักเรียนก็จะทำได้ง่ายๆเลยนะคะ จากเนื้อหาที่เราเรียนมานะคะ ก็จะสรุปได้ว่าเครื่องชั่งน่ะมีมากมายหลายชนิดเลย เราจะต้องเลือกเครื่องชั่งและหน่วยการชั่งให้เหมาะสมและจะต้องชั่งให้ถูกวิธี จึงจะได้ผลการชั่งที่ถูกต้องนะคะสำหรับเนื้อหาในเรื่องนี้ก็จบไปแล้วนะคะ ในเนื้อหาอันไหนที่นักเรียน ยังไม่เข้าใจ หรือนักเรียนยังงง นักเรียนก็สามารถดูกับวนซ้ำได้ หรือเนื้อหาไหนแบบฝึกหัดไหน นักเรียนฟังไม่ทัน นักเรียนก็กดหยุด stop แล้วก็ทำแบบฝึกหัดนั้นๆได้นะคะ บ๊ายบาย